ขุดอีกแล้วขุดอีกแล้ว ไม่เป็นอะไร
เอามันออกไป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 
มันจะตายขุดหาหลุมศพตัวเอง <laughs> ขาขาระวังขา
ไปเอาไปแล้วไปขึ้น
ขู่ขู่
ขู่นี้ มาไปอยู่ข้างนอกอากาศเย็นฝนตกแล้วมาขึ้นมา มาขึ้นมา มาขึ้นเถอะเนาะไป
อ่ะหงุดหงิดแล้วพี่หงุดหงิด ขู่แล้ว
ปลาปลาปลาไม่ขุดโอ้ขนนิ่มนิ่ม
พี่ขู่พี่
ขาวขาว ปลาปลาปลาลุกขึ้นเลยแล้ว นี่ครับ
ระวังขาขาหลัง อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดู ไป เออไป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  ไม่เอาไม่เอาเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัว
เนี่ย
อืม หอมหอมเวลาอาบน้ำ มันออกว่าขุดข้างนอกต่อนะ บ้า ฉันบ้าเลยวะ พี่นอนใส่หมวก ขุดอีกแล้วพี่ขุดอีกแล้ว ตรงเนี้ยขุดได้ ในบ้านน่ะอย่าขุด
จบแล้วอีกคน ต้มข้าวอยู่นะ
พอเหรอเอ้ยขับใหญ่ขับใหญ่จับฉ่ายหม้อเดียว
ร้อนใส่ ใส่เอง เต้าหู้เนื้อปลากับ
อ๋อ
แคบหมู
เต้าหู้พันปีอะนะ ชงนอะไรพี่ทำไมพี่ทำหน้าชงน